วันนี้เราจะมาแนะนำแหวนทองน้ำหนักหนึ่งสลึงกันนะคะ ตัวแรกเลยจะเป็นแหวนหัวโป่งนะคะ เป็นแหวนที่ใครๆเขาก็นิยมใส่กัน เหมาะทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนะคะ เป็นแหวนตัวเรือนข้างหน้าค่อนข้างที่จะใหญ่และมีน้ำหนักเบา เมื่อใส่ออกมาแล้วก็จะมีความหรูหรามากกว่าแหวนที่น้ำหนักเดียวกัน ตัวนี้จะเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างแหวนที่น้ำหนักเดียวกันทำไมคนถึงนิยมใส่แหวนหัวโป่งกันเยอะนะคะ ด้วยความหรูหราและแต่ราคาเข้าถึงได้แหวนสวยๆลายจัดเต็มแบบนี้ไม่ต้องจ่ายหนัก เบาสบายเวลาสวมใส่ก็จะไม่หนักมือนะคะ แต่ข้อควรระวังของแหวนหัวโป่งก็มีหนึ่งเลย ห้ามกดแรง ห้ามบีบแรง ระวังการกระแทกนะคะ อาจจะทำให้แหวนบุบได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแหวนกลมเกลี้ยงนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา นักเรียนหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ข้อดีของแหวนกลมเกลี้ยงก็คือสามารถใส่ได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะใส่อาบน้ำล้างมือหรือใส่ทำงาน น้ำหนักทองก็ยากที่จะหายนะคะ เพราะว่าแหวนตัวนี้ไม่มีลวดลายนะคะทำให้ยืดอายุการใช้งานได้มากกว่าลายอื่นๆ แต่ข้อควรระวังของแหวนกลมเกลี้ยงก็มีเช่นกันนะคะ ไม่ควรกระแทกอะไรแรงๆจะทำให้แหวนบุบและเสียทรงได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานแหวนพลอยนะคะ เหมาะทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงค่ะ ข้อดีของแหวนพลอยก็คือสามารถใส่เป็นแหวนมั่น แหวนแต่งงาน แหวนคู่หรือใส่ออกงานก็ได้เช่นกันค่ะ ประดับบารมีสำหรับตัวผู้ใส่ให้ดูสง่ามากขึ้น แต่ข้อควรระวังของเขาก็มีนะคะ ไม่ควรใส่อาบน้ำหรือทาครีมจะทำให้คราบฝังได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเป็นสมาชิกกับทางร้านแล้วลูกค้าใส่ไปมีคราบเหงื่อคราบแป้งก็สามารถเอามาล้างที่ร้านได้ฟรีนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาลูกค้าสามารถซื้อน้ำยาและเครื่องประดับจากทางร้านของเราไปใช้เองที่บ้านได้ง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้ราคาแค่ สองร้อย บาทนะคะ เป็นราคาจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ